มีคำกล่าวว่าสีเลปฏิฐายะนะโลสปัญโยนะ เป็นอาทิ เอวัง ก็มีด้วยประการชนี้ ศีล นะโลสปัญโยเห็นไหม เนี่ยในที่นี้มีศีลกับปัญญา ปฏิฐายะมีหรือเปล่า สมาธิ ท่านมหาบุญจักรคะ ปฏิฐายะแปลว่าอะไร ตั้งอยู่หมายถึงสมาธิได้ไหม ตั้งอยู่ในศีลใช่ไหม ตั้งอยู่ในศีลนะคะปฏิฐายะนะโลสปัญโยนี่คะ คำว่าสมาธิมีไหมในที่นี้ คือว่าอีฉันที่ฉัน พูดเนี่ยคือว่า เราจะมีความเข้าใจต่อไปซึ่งในที่บางแห่งใช่ไหมคะในที่นี้มีศีลแล้วก็ เกิดปัญญาใช่ไหมคะเนี่ยในที่นี้ไม่กล่าวถึงสมาธินะคะนี่ เดี๋ยวก็ จะไปเข้าใจว่าเอ๊ะวิสุทธิมรรคนี่ ผิด ธรรมดามรรคเนี่ยต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญาใช่ไหมคะ แต่ว่าในที่นี้กล่าวถึงศีลกับปัญญา ตั้งอยู่แล้ว ในศีล นะคะแล้วก็มีปัญญาท่านพูดอย่างนี้ทำไมไม่พูดถึงสมาธิ แล้วก็อันนี้เราก็ต้องเข้าใจว่า เนี่ยวิปัสสนานะคะปัญญาในที่นี้หมายถึงวิปัสสนาปัญญา เพราะงั้น การทำวิปัสสนาเนี่ย ต้องมีสมาธิอยู่แล้ว นะคะศีล แล้วก็ปัญญานี่ที่พูดสองอย่างเนี่ยชื่อว่าพูด ธรรมนั้นมีทั้งสามชื่อว่าพูดสามเหมือนกัน ศีลกับปัญญา ก็จริงแต่ว่าความจริงน่ะมีทั้งศีลมีทั้งสมาธิและมีทั้งปัญญาด้วย นะคะเพราะว่า วิสุทธิมรรคเนี่ยวิสุทธิเจ็ด ได้แก่วิสุทธิเจ็ด ทีนี้ในวิสุทธิเจ็ดนี่แหละมีพร้อมเด้อทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา มีพร้อมแล้วนะคะ ฉะนั้นเมื่อกล่าวในที่นี้ก็ต้องหมายถึงว่ามีพร้อมทั้งศีลสมาธิปัญญาเพราะงั้นวิปัสสนาปัญญาจะเกิดก็ต้องมีสมาธิด้วย ถ้าไม่มีสมาธิและวิปัสสนาปัญญาเกิดไม่ได้แต่ว่าสมาธินั้นน่ะ ของในที่เกิดร่วมเป็นไปกับอารมณ์วิปัสสนานั้นน่ะไม่ใช่อัปปนา ไม่ต้องถึงอัปปนาก็ได้ นะคะเช่นอย่างว่าถ้าเข้าถึงอัปปนาสมาธิที่ร่วมกันไปกับวิปัสสนานั้นถ้าเข้าถึงอัปปนาก็ ผู้ที่ได้ฌาน เมื่อได้ฌานแล้วยกขึ้นสู่วิปัสสนาอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ก็ถึงอัปปนาด้วย นี่ แล้วมรรคผลก็เกิดร่วมกันกับอัปปนาสมาธินั้นแต่ถ้าผู้ที่ไม่ได้ฌานผู้ที่ไม่ได้ฌานก็มีศีลก็มีสมาธิก็มีแต่ว่า สมาธิที่ร่วมไป กับอารมณ์ของวิปัสสนานั้นน่ะ เป็น คณิกะสมาธิไม่ใช่อัปปนาสมาธิเพราะสมาธินี่มีสามอย่างนะคะ โดยย่อๆแล้วก็มีสามอย่างคือว่า คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ แต่ทีนี้สมาธิที่เป็นไปร่วมกับวิปัสสนาปัญญานี้เป็นคณิกะสมาธิ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ถึงอัปปนา อัปปนาอะไรมันมีสามอย่างค่ะ เรื่องอัปปนาเนี่ย หมายถึงว่าสมาธิก็ได้นะคะ เพ่งก็ได้ เพ่งเขาก็ได้ หรือว่า ติดแน่นในอารมณ์ แนบแน่นอยู่ในอารมณ์อันเดียวก็ได้ นี่อย่างนี้เพราะงั้นอัปปนาของผู้ที่บรรลุมรรคผลที่ไม่เกี่ยวกับได้ฌาน ไม่ได้เกี่ยวกับฌานใช่ไหมคะ ได้ นั่นแหละแต่เขาสงเคราะห์ลงเพียงแค่ได้เพียง ปฐมมรรคแค่นั้นแหละ ปฐมมรรคนั่นแหละเขาสงเคราะห์ลงสมาธิ เข้าสงเคราะห์ได้ด้วยฌาน ด้วยปฐมฌาน อย่างนี้มีครบ ขั้นต่อไปล่ะ พระสกิทาคาพระอนาคามรรคต่อไปที่ไม่ได้ฌานแล้วน่ะ จะสงเคราะห์ได้ไหมล่ะกับปฐมมรรค สงเคราะห์ได้ไหมคะ สงเคราะห์ไม่ได้ ทำไมถึงสงเคราะห์ไม่ได้เพราะเหตุอะไร เพราะว่าในปฐมมรรคนั้นมีองค์ฌาน เจตสิกประกอบ36ใช่ไหมคะ มีองค์ฌานแล้วก็มีปฐมฌานมีวิตกเป็นต้น ถ้าหากว่า จะต้องได้ฌานทั้งหมดอัปปนาทั้งหมดแล้ว มรรคผลต่อไป ก็ต้องสงเคราะห์ได้ ต่อไปสิสงเคราะห์เข้าในฌาน ก็ได้สิแต่ว่าไม่เขาไม่สงเคราะห์ เขาสงเคราะห์ลงเฉพาะว่า ได้ปฐมฌานทำไมถึงสงเคราะห์ลงปฐมฌานเพราะปฐมมรรคนั่นน่ะมีเนี่ยสงเคราะห์ได้ปฐมฌานเพราะมีองค์ฌานครบ เจตสิก36มามีองค์ฌานครบ แต่ถ้าหากแล้วก็ต่อไปสกิทาคาอนาคาถ้าไม่ได้ฌานเจตสิกก็คงยืน36ตลอดไป ใช่ไหมล่ะคะแต่ถ้าหากว่าได้ฌานล่ะ ได้ฌานปฐมฌานเจตสิกประกอบ36ในโลกุตระ แต่พอถึง สกิทาคามิมรรคนะคะ หรือปฐมฌานหรือทุติยฌานเจตสิกก็ประกอบแล้ว35เว้นนะต้องเว้นไปตามฌานนั้น ต้องเว้นไป แต่ว่าส่วนสุขวิสกะนี่มรรคผล ที่36เต็มมี ถ้าได้ฌานแล้ว บางฌานเจตสิกไม่ประกอบ36 เพราะงั้นก็ต้องมีสองอย่างโดยสมเคราะห์ได้ค่ะ โดยสมเคราะห์ก็ได้แต่ว่าได้ในนามว่าอารมณ์แนบแน่น ถ้าจิตใดที่เรียกว่าอัปปนา แล้วจะต้องไม่เปลี่ยนอารมณ์เลย ไม่เปลี่ยนเลย แต่เช่นอย่างว่ามรรคผลเนี่ยสมเคราะห์เข้าในอัปปนา สมเคราะห์เข้าในอัปปนาจิตนี้เป็นอัปปนาเพราะอะไรมีอารมณ์ประจำใช่ไหม จิตนี้จะเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้เลยคำว่ามีอันแนบแน่นอยู่กับอารมณ์นั้นน่ะหมายถึงว่าไม่เปลี่ยนอารมณ์เลย โลกุตระจิตต้องเป็นอัปปนาเพราะเหตุไร จะต้องมีนิพพานเป็นอารมณ์อย่างเดียวเท่านั้น จะเกิดขึ้นในที่ใดก็ตามจะมากขณะหรือขณะเดียวก็ตามแต่ต้องมีนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้ รูปาวจรก็เหมือนกันอรูปาวจรก็เหมือนกันเมื่อไม่เกิดก็ไปเกิดไป จะเกิดในที่ใดก็ตามถ้าได้นามว่ารูปาวจรหรืออรูปาวจรแล้ว ได้ฌานด้วยกสิณ อย่างนี้สมมติว่าได้ฌานด้วยกสิณเนี่ย ก็แล้วแต่จะเป็นปัญจมฌานหรือปฐมฌานก็ตาม จะต้องมีกสิณนั้นเป็นอารมณ์ทุกคราวไปในเวลาที่ทำฌาน นี่ก็อัปปนาเหมือนกัน ไม่มีย้ายอารมณ์ได้เลย นะคะเพราะฉะนั้นมรรคผลปฐมมรรคท่านก็สงเคราะห์ลงเป็นอัปปนา สงเคราะห์ว่าได้ถ้าพูดถึงฌานก็เข้าปฐมฌานได้ เพราะมีเจตสิกประกอบ36ปฐมฌานครบสมบูรณ์ ครบองค์ฌานมีทั้งห้า อันนี้เราต้องเข้าใจค่ะและการที่เราจะเข้าใจนี้น่ะ จะต้องเข้าใจให้ถูกด้วยหลายๆอย่าง ถ้าจะเอาอัปปนาอย่างเดียวไม่ได้ ให้คำว่าสุขวิปัสสกะน่ะ จะขัดกันแล้ว ถ้าอันนั้นแล้วก็ไม่ควรจะมีสุขวิปัสสกะต่างหาก แล้วก็เราก็ต้องเข้าใจความหมายของคำว่าสุขวิปัสสกะอีกอะไร แต่ว่าแห้งแล้ง แปลว่าแห้งแล้งคำแปลน่ะ แห้งแล้งจากอะไร แห้งแล้งจากกิเลสใช่ไหม แล้วก็ที่ไม่ใช่สุขวิปัสสกะไม่แห้งแล้งเลยกิเลส ก็แห้งแล้งจากกิเลสเหมือนกัน ผลของการละกิเลสเท่ากันเลย แต่ว่าต่างกันที่ตรงไหน ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็อาจจะว่าเพราะงั้นสุขวิปัสสกะ ไม่รู้ว่าใครเป็นโสดาก็เข้าสมาบัติได้ทั้งนั้น เข้าพระสมาบัติได้ทั้งนั้นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่า จะมีฌานหรือไม่มีฌานก็ช่างจะมีวัดศีหรือไม่มีวัดศีก็ช่างการเข้าสมาบัติได้ก็จะต้องมีวัดศีตั้งห้า เนี่ยทีนี้เราก็ไม่เอาละ เราก็เข้าใจอย่างนี้ เข้าใจแต่เฉพาะอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ค่ะมันต้องมีเหตุอีกหลายอย่างการจะเข้าพระสมาบัติได้ไม่ใช่พอได้มรรคผลแล้วก็เข้าได้ไม่ใช่อย่างนั้นพระสมาบัติก็ไม่ใช่เข้าได้ง่ายๆ จะต้องประกอบด้วยเหตุผลอีกหลายอย่าง เนี่ยนี่เรานึกว่าพอ พอโลกุตระเกิดก็ เข้าถึงโสดาแล้วก็เข้าพละสมาบัติได้อย่างนี้ อันนี้มันก็ไม่ถูกนะคะเพราะงั้นเราจะเข้าใจความหมายของศัพท์นี้ถูกเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจตามที่มาด้วยบางทีศัพท์เดียวกันแต่ว่ากล่าวว่าในที่มาต่างกันก็ต้องย่อมมีความหมายต่างๆถึงจะแม้ หรือบางทีก็ท่านก็กล่าว ชื่อน่ะต่างกัน พยัญชนะต่างกันแต่บางทีมีความหมายเหมือนกันก็มีอีก เพราะงั้นเราก็จะต้องเมื่อความเข้าใจของเราถูกต้องแล้วก็ไม่ผิดในที่อื่นก็ไม่ผิดด้วย ถึงแม้จะใช้พยัญชนะ ต่างกันก็ถ้าหากมีความหมายอันเดียวแล้ว เราเข้าใจความหมายนั้นถูกต้องแล้วไม่ผิดเลย ไม่ใช่ว่าชื่ออย่างหนึ่งจะเรียกอย่างหนึ่งคนเราอ่ะบางคนนี่มีชื่อคนเดียวมีชื่อตั้งหลายชื่อ เยอะจ้ะเรียกได้ตั้งหลายอย่างเลย จะเรียกยังไงก็ได้ เช่นอย่างเงี้ยพอเป็น นายแดงเนี่ย นายแดง เวลายังเป็นนักเรียนอยู่ก็เด็กชายแดงนักเรียนได้ปริญญาแล้วป่าจะเรียกชื่อไป จนกระทั่งไปเป็นเสมียนนะไปเป็นหัวหน้ากองเขาไม่ต้องเรียกนายแดงก็ได้ เขาเรียกหัวหน้ากองก็ได้ ผู้กำกับก็ได้ อะไรก็ได้เนี่ยแต่ว่าหมายถึงคนคนนั้นคนเดียวใช่ไหมพอไปเป็นรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรี ท่านนายก ก็ได้ คุณถนอมก็ได้ ท่านนายกก็ได้ เรียกชื่อก็ได้เรียกท่านรัฐมนตรีก็ได้ นี่แล้วแต่ใช่ไหมเหมือนกันแหละความหมายของในธรรมะนี่ก็เหมือนกัน อาจจะเรียกได้หลายชื่อหลายอย่างเรียกตามตำแหน่งก็ได้เรียกตามการงานก็ได้ เรียกตามชาติชื่อมาเดิมทีเดียวก็ได้อย่างนี้ แต่ว่าในที่ไหนควรจะเรียกว่าอย่างไร ใช่ไหมคะ ในที่ไหนควรจะ เรียกว่าเนี่ยเรียกตามชื่อหรือในที่นี้ควรจะเรียกตามหน้าที่อะไรอย่างนี้ นะคะเข้าใจนะคะว่าศีล และปัญญาในที่นี้ ไม่ใช่ไม่มีสมาธิต้องหมายถึงมีสมาธิด้วย เพราะว่าปัญญาในที่นี้หมายถึงวิปัสสนาปัญญาวิปัสสนาปัญญาน่ะในอารมณ์ครั้งหนึ่งน่ะจะต้องมีสมาธิและปัญญาด้วยอย่างสติปัฏฐานอย่างนี้นะคะอาตาปีก็คือความเพียรนี่อย่างนี้สติมา สัมปชาโนก็คือปัญญาสติมาก็คือสติเจตสิกสามอันนี้นะคะที่เป็นประธาน เราคิดเลยค่ะว่า เนี่ย ที่เป็นประธานสามอันเนี่ยสติกับวิริยะนี่เป็นองค์ของสมาธิแล้ว สัมปชัญญะนี่เป็นองค์ของปัญญา นะคะ เห็นไหมเนี่ยไม่ใช่ว่าสติปัฏฐานเนี่ย เวลาที่สติกำหนดอารมณ์ลงไปจะเป็นกายหรือเวทนาก็ตามจะมีแต่เจตสิกสามอันเท่านี้ใช่ไหม ฮะใช้ได้ไหม คือว่า มีแต่วิริยะความเพียรมีแต่สติมีแต่ปัญญาสัมปชัญญะสามองค์เท่านี้ ได้ไหม ฮะ ได้ไหมได้ มีได้ไหมจิตที่จะประกอบด้วยเจตสิกสามอย่างเท่านี้น่ะมีได้ไหม คะ ท่านนักศึกษามีได้ไม่ได้ มีได้ไหมคะคุณจัน เดี๋ยว มีได้ไหมคุณสมภาว มีที่ไหนอ่ะจิตน่ะมีไหมจิตเนี่ยที่เราเรียนมาแล้วน่ะอย่างต่ำทีเดียวน่ะอย่างน้อยที่สุด จิตดวงหนึ่งจะมีเจตสิกประกอบเท่าไหร่ ฮะ คุณชูศรีจำได้ นั่นแหละต้องเจ็ดอย่างต่ำทีเดียวต้องเจ็ดไม่เงียบต่ำกว่าเจ็ดไม่มีเลยทีนี้เวลา เนี่ยเวลาที่ท่านปฏิบัติเนี่ย ท่านยกเอา วิริยะนะคะ สติปัญญาสามอันเท่านั้นเองที่ยกขึ้นมาในที่นี้ใช่ไหม ทำไมมีเจตสิกเนี่ยเจตสิกอื่นๆต้องประกอบอย่างน้อยนะมหากุศลเนี่ยมหากุศลนี่เวลาเจริญสติปัฏฐานเนี่ยคือมหาจิตนั้นต้องเป็นมหากุศลแล้วญาณสัมปยุต แล้วคิดดูสิเจตสิกประกอบเท่าไหร่อ่ะจิตดวงนั้นอ่ะ แต่ท่านไม่กล่าวไม่เอามากล่าวเพราะอะไรเป็นแต่เพียงเครื่องประกอบแต่ว่าประธานนี่ ประธานนี่สามอันใช่ไหมคะคือความเพียรปัญญาสติสามอันใช่ไหม เนี่ยเป็นประธาน อันนี้ประธานเวลาจะยกขึ้นสู่มรรคอะเวลาเข้าถึงอริยสัจเนี่ยเป็นมรรคสัจเนี่ยสามอันนี้ต้องเข้าอะ เข้าเป็นมรรคสัจ ใช่ไหมคะเนี่ย ดูดิเพราะฉะนั้นเหมือนอย่างกับโลกุตระจิตมีเจตสิกประกอบ36แต่ว่าที่เป็นมรรคสัจนะมีเท่าไหร่ ฮะ มี8ใช่ไหมเนี่ยทำไมล่ะเจตสิกประกอบถึง36แล้วทำไมไอ้นอกจากนั้นก็ประกอบด้วยกันอารมณ์ก็ร่วมกันใช่ไหม ทำไมไม่จัดเป็นมรรค เห็นไหมเวลาที่จะจัดขึ้นเป็นมรรคนะท่านเอา8เท่านั้นแหละ เจตสิกประกอบ36นะเอา8เท่านั้นนะเฉพาะในมรรคจิตเท่านั้นนะ แล้วก็เฉพาะในมรรคในจิตขณะเดียวในมรรคจิตเท่านั้น และก็36ก็ยังเอาแต่8ทีนี้ในผลจิตล่ะพอถึงผลจิต36เหมือนกัน ใช่ไหม36เหมือนกันนะ แต่ว่า ไม่มีมาแต่มรรคก็ไม่มี พอถึงผลจิตแล้วไม่เป็นมรรคสัจแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ยพอถึงมรรคจิตถึงจะกันเอามรรคแปดออก เป็นมรรคสัจพอถึงผลจิต36นั่นแหละไม่เป็นละ ไม่คัดเอาขึ้นเป็นมรรคแล้ว ดูสิอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจะต้องเข้าใจความหมายนะคะถ้าไม่งั้นเราก็ว่าเอ๊ะไอ้นี่ประกอบ36แม่เนี่ยผิดไอ้เนี่ยผิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะว่าอย่างนั้นได้ เมื่อเราไม่เข้าใจนะคะ เพราะงั้นเราก็จะต้องเข้าใจในที่นี้ เจตสิกมันประกอบนั่น ไปถึงมรรคสัจอีกจะต้องรับรอง คำนี้เหมือนกันว่า เนี่ยศีลเนี่ย สมาธิปัญญาที่จริงมีทั้งสามแต่ไม่กล่าวใช่ไหมคะ นี่แล้วก็ อะไรตัตรายัง ยายะ ปัญญายะสปัญโยติ วุตโต ตัตราสะ กรณียังนัตถิ ปุริมกัมมานุภาเวเนวะ อิสา อิสาจิอิสสาสิทธา นี่อาตาปีนิปโกติ เอถะ วุตตะวีริยะวเสนะ ปะนะเตนะ สาตัจจกาลินา ปัญญาวเสนะ จะสัมปชานกาลินาพุตตวาสีเลปฏิฐายะ จิตตะปัญญาวเสนะวุตตา สมถะวิปัสสนาภาเวตัต ภาติ อิมัง ตัตระภควา ศีลสมาธิปัญญามุขเขนะนี่พอถึงอีกตอนหนึ่งแล้วนี่เห็นไหมคะศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิ ปัญญา วิสุทธิมรรคัง เห็นไหมวิสุทธิมรรคก็ได้กับศีลสมาธิปัญญา แล้วก็วิสุทธิเจ็ดก็อันเดียวกันคือได้กับศีลสมาธิปัญญาเหมือนกัน แล้วสติปัฏฐานนี่ก็อันเดียวกัน เพราะว่าแล้วแต่จะเทศนากับใครจะใช้ยังไง พระสัทธรรมเทศนาสืบลำดับวาระพระบาลีมามีเนื้อความว่า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสเทศนาในพระ คาถาว่าสปัญโย พระโยคาวจรภิกขุประกอบด้วยปัญญาอันใด นี่โยคาวจรนะคะสมมุตินะสมมุติเนี่ยผู้ปฏิบัติเป็นโยคาวจร ประกอบด้วยปัญญาอันใด กิจที่พระโยคาวจรภิกษุ จะพึงกระทำในปัญญานั้น บ่มิได้มี เหตุดังลือ นี่แหมฟังยากนะคะ สปัญโยพระโยคาวจรภิกขุ ภิกษุประกอบด้วยปัญญาอันใด นะ กิจ ที่พระโยคาวจรภิกษุ จะพึงกระทำในปัญญานั้นบอกมิได้มี นะ เหตุดังลือเหตุว่าปัญญานั้นย่อมสำเร็จแก่พระโยคาวจรภิกษุนี้ด้วยอานุภาพ แห่งกุศลกรรมนะที่พระโยคาวจรภิกขุ สันนิจ ยาการก่อสร้างมาแล้วแต่ปุริมภพปางก่อน นี่ ฟัง ภาษาไทยนะเนี่ยภาษาไทยนะแต่แหม คือว่าพระโยคาวจรเนี่ย นะคะนี่พูดถึงปัญญาอันพระโยคาวจรภิกษุประกอบด้วยปัญญาอันใดใช่ไหมคะ กิจที่พระโยคาวจรภิกษุน่ะ จะพึงกระทำในปัญญานั้นน่ะ ไม่มี แปลว่า ไม่ได้ทำปัญญานั้นน่ะไม่ใช่ว่าโยคาวจรนั้นน่ะจะเป็นผู้สร้างให้เกิดขึ้น ในหนึ่งนะไม่ได้สร้างเลย ไม่ได้สร้างพระโยคาวจรน่ะไม่ได้ไปสร้างปัญญา ปัญญานี้น่ะ ได้มาจากอดีต ได้มาแล้วจากอดีตใช่ไหมนี่ ด้วยอานุภาพ นะฮะแห่งกุศลกรรม ที่พระโยคาวจรภิกษุ นิสัญญาการก่อสร้างมาแล้วแต่ปุริมภพปางก่อน เห็นไหม ไม่ใช่ว่าจะมาทำเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเพราะมีปัญญามาแล้วในชาติก่อน ได้ทำมาแล้วญาณสัมปยุตนะได้สร้างกุศลคือเป็นปัจจัยมาแล้วแต่ชาติก่อน จึงมาปฏิสนธิเป็นไกลเหตุ จึงมาปฏิสนธิเป็นไกลเหตุใช่ไหม ไกลเหตุนี่แหละ ได้มาเกิดขึ้นในชาตินี้หรือได้มาแต่อดีตฮะ ได้มาแต่อดีตใช่ไหม เนี่ยเพราะงั้นท่านถึงได้บอกว่าไม่ใช่ว่าจะมาสร้างขึ้นสร้างจิตขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อย่างนั้น ได้มาแล้วแต่ในอดีต ในภพปางก่อนนี้ถ้าหากว่า ชาติก่อนนี้ไม่ได้สร้างมา ปัญญาบารมีอันนั้น ไม่เกิดขึ้นตัวก็ไม่เป็นสนที่เป็นไกลเหตุก็ไม่มีหวังแล้วจะสร้างยังไงให้เกิดขึ้น สร้างยังไงก็ไม่เกิดขึ้นวิปัสสนาปัญญา ที่จะให้บรรลุมรรคผลไม่ได้แน่ๆทีเดียว นี่ท่านก็บอกไว้นะคะนี่นะเพื่อจะให้เห็นว่าการสร้างปัจจัยเนี่ยเป็นความสำคัญมากทีเดียว เนี่ยเราเนี่ยถ้าหากว่าเราได้สร้างมาแล้วมีปัจจัยมาแล้วในอดีตแล้วก็เราก็มีหวัง มีหวังที่เราจะเจริญวิปัสสนาก็สามารถจะให้บรรลุมรรคผลได้ในชาตินี้นะคะสำคัญไปสนที่ปัญญาใช่ไหม นี่แต่ว่าปัญญาต่อมาเนี่ยไม่สำคัญการบริหารปัญญาหรืออะไรเนี่ย ก็ได้มาจากการเล่าเรียนศึกษาครูอาจารย์บอกทำยังไงยังไงตอนนี้ไม่เป็นไรขอให้ได้ไปสนที่ปัญญามาก่อนใช่ไหม และทีนี้อันนี้ก็เป็นเครื่องประกอบที่จะให้ ปัญญานั้นน่ะสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยมีมาแล้วในชาติก่อนเราก็มีหวังถ้าเรามาจำวิปัสสนานะเราก็มีหวังที่เราจะได้บรรลุมรรคผลหรือว่า จะเกิดวิปัสสนาก็ได้เอาถึงขั้นต่ำไม่บรรลุมรรคผลเลยเพียงแค่วิปัสสนาเท่านั้นแหละท่านก็ถือว่า ผู้นั้น เข้าอยู่ในเขตของพระโสดาแล้วแต่เรียกว่าจุลโสดา คือไม่ใช่มหาโสดา แต่ยังไงท่านก็รับรอง ถึงแม้ว่าจะไม่มีขีดขั้นว่า7 ชาติถ้ามหาโสดาเนี่ยอย่างมากที่สุดจะ7 ชาติเท่านั้น ก็จะพ้นจากทุกข์ คือสังสารวัฏ แต่ทีนี้จุลโสดาเนี่ยไม่ได้มีขีดว่า กี่ชาติถึงจะได้ใช่ไหมคะถึงจะบรรลุอันนี้ไม่มีขีดแต่เช่นนั้นก็รับรองแล้วว่า ไม่ไปสู่ทุคติ